สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาแนะนำรถเก๋ง Toyota Soluna นะคะ คันนี้ราคาเพียง สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะทุกท่าน รถยนต์ปี สี่สิบ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย cc ระบบหัวฉีด พวงมาลัยเป็น power นะคะ กระจกไฟฟ้า แอร์เย็น ภาษีพรบปี หกห้า มีเครื่องเสียงครบๆนะคะ รถสวยเครื่องเสียงดีนะคะ เครื่องก็ดีนะคะทุกท่าน สีสันรอบคันเงางามค่ะ ตามรูปเลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ คันนี้ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะคะทุกท่าน เป็นรถบ้านเดิมๆนะคะ สภาพพร้อมใช้ รถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ ตามในรูปนี้เลยนะคะ ภายในเดิมๆนะคะ กระจกคู่หน้าเป็นไฟฟ้านะคะ คู่หลังก็เป็นมือหมุนตามสภาพนะคะ เครื่องยนต์เครื่องดีค่ะ วิ่งนิ่งๆเรียบๆนะคะ ไม่กระตุกไม่กระชากนะคะทุกท่าน สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ท่านใดสนใจสามารถติดต่อไปดูรถกันได้ที่เชียงใหม่นะคะ ต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติมคุยรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถโทรคุยกับเจ้าของได้โดยตรง ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ สามารถแอดไลน์เข้าไปได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรถ้าหากต้องการรูปเพิ่มเติมนะคะทุกท่าน แอดมินเพียงมาแนะนำเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณถูกใจควรเดินทางไปดูรถไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ ไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้าในทุกกรณีเพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ